มาต้อง สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่หัวลำโพงเดี๋ยวเราไปดู Choo Choo Train กันดีกว่า
อ่ะไปพาดูค่ะ อันนี้ไม่เป็น Choo Choo Train แบบเป็นกระดาษเนาะแล้วมีที่กั้น อ่ะไปดูข้างในเห็นไหนค่ะ โอเคไปพานำ
เดี๋ยวไปดูรถไฟโบราณกันค่ะ
พี่จินอยู่ที่ไหนคะตอนนี้ หัวลำโพงอ่ะไปดูซิมีอะไรบ้าง ว้าว เห็นอะไรบ้างคะ
เห็นรถไฟ
ไหนรถไฟชี้สิ โอ้พาไปดูหน่อยค่ะ โอ้ ทางนี้ก็ได้ นี่คือรถไฟโบราณนะคะ รถไฟที่เรา ขึ้นไปต่างจังหวัดนะขึ้นไปดูซิมีอะไรไป
มาม่า
นะขึ้นไปดูซิมีอะไรอยู่ข้างบน
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นั่นมันจะเป็นไหน
แบบไหนอะอ๋อเป็นแบบนี้
นั่งด้วยกัน รถไฟกลับไปบางซื่อ
โอเคสถานีชานชาลา8ไปเร็ว
โปรดทราบผู้โดยสารที่จะเดินทางไปบางซื่อดอนเมือง
ไปเร็ว นี่ไงเขาเรียกแล้ว
รังสิต บางปะอิน อยุธยา ลพบุรี นครสวรรค์
มาเร็ว
พิจิตร ตลอดปลายทาง
จังเลยรถไฟออกแล้ว สนุกจังเลยเป็นนั่งรถไฟ
หรอ
ได้
อันนี้สามเสน
ได้เพลง
อ๋อ Sky Train
อยากนั่ง
ฮะ
อยากนั่ง
อุ้ย
นี่ไงถึงสถานีบางซื่อ
โอ้บางซื่อไหนหันมายิ้มหน่อย
ไป
เป็นแบบนี้อยู่
รถไฟสบางซื่อแล้วเราไปนั่งรถไฟ รถสับเวก
subway กัน ป่าไปทางไหน
ข้างตรง
ตรงไปอ่ะพาไป
ใหญ่มากเลยค่ะ ถ้าเดินเองมันหลงแน่เลยค่ะ
เหรอ จริงค่ะ ใหญ่มากเลย มีสถานีหัวจ่าย มี รถไฟในประเทศ เรากำลังตามหา MRT
ลง
นี่นะ MRTA ใช่ไหม Blue Line มาลงมา
ลง ช่วยด้วย
ช่วยกัน
จับมือหน่อย
จับมือ
ลงมา
ปล่อยได้ โอ้ สูงสูงนะ
เย้ เรามาเริ่มตัวที่จะนั่งแล้วมา
สูงสูง
ซื้อตั๋วแล้วเราจะกลับไปลำโพงค่ะ
ไหนดูซิตั๋ว ticket อ่ะ
เดี๋ยวใช้อันนี้แตะ
แล้วเดี๋ยวประตูเปิดก็เดินเข้าไป ไป มามาแตะ โอเค
อยู่ตรงนี้คนจะออกไปสีเขียวแล้วก็เราก็ไปได้
โอเค
นี่เรานั่งซับเวย์อยู่ค่ะ
สถานีต่อไป สถานีกำแพงเพชร Next station กำ
ถึงไหนคะ
แล้วอันนี้สถานีลำโพง
หัว
หัวลำโพง
อ่ะ
เราจะ หยอดเหรียญเข้าไปในช่องนี้แล้วก็เราจะไป
ประตูก็จะเปิด
เปิดประตูก็จะเปิด เราก็จะไปได้
โอเค โอเค มาม่าจะหยอด
เราถึงลำโพงแล้วนะคะ
กลับมาที่หัวลำโพงแล้วนะคะ นั่ง MRT กลับมา ก็คือจุดเริ่มต้นตอนแรกที่เราไปเลย สนุกไหมคะ 1 วันกับการนั่งรถไฟของน้องคริสตินเป็นยังไง
จะไปโบสถ์
เป็นยังไงบ้างวันนี้
จะไปโบสถ์
โอเคไปโบสถ์กันต่อ